ก็ใหญ่จริง มันก็เป็นความตั้งใจของเขาที่เขาทำชอบทุกอย่าง บางอย่างก็เริ่มหมั่นไส้ไม่ห่วงเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ชื่นชม
เราไม่ห่วงเลยเหรอเวลาคนมาชื่นชมแบบโอ้ใหญ่จัง
ก็ใหญ่จริง
ส่วนไหนใหญ่
กล้าม
อ่า
อก หัวไหล่ กล้ามหลัง มันก็เป็นความตั้งใจของเขาที่เขาทำทั้งทานอาหารแบบว่าค่อนข้างคลีนมากๆ แล้วก็บวกกับทำงานหนักมากๆด้วย หนูอะรู้สึกว่าภูมิใจแหละที่เขาแบบได้หุ่นที่ออกมาแบบนี้อะไรเงี้ยสักที
จริงจริงจริงๆเวลาเขาเล่นอย่างนี้เขามีการส่งของให้เราเช็คไหม
หนักมากหนักมาก ของอะไรวะพี่
หมายถึงแบบว่ากล้าม
ผลงานผลงานไงผลงาน
โมคิดเหมือนพี่อีกแล้วนะ
อ๋อแต่เขาไม่ส่งมาให้เช็คด้วย เวลาเขาออกกำลังกายเสร็จส่งมาให้ดูว่าเฮ้ยเบบีพี่แบบกล้ามตรงนี้มาแล้วนะ หลังพี่แบบ muscle ตรงนี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ในผัวมาบอกเราว่าอะไรตอนที่เห็น
<laughs> เป็นอย่างเงี้ย
หรอ
happy หมดเลยค่ะ ต่อให้เขาจะไม่ได้กล้ามเนื้อชัดเท่าทุกวันนี้ก็น่ารักอยู่ดี
อ่ะแล้วเราชอบแบบไหนมากกว่ากันชอบแบบตอนที่เขาแบบ
ชอบแบบจำมั่มหรือว่าชอบแบบ
ชอบแบบเขา
ชอบทุกอย่างที่เป็นเขาอย่างนี้เหรอคะ
ชอบทุกอย่าง บางอย่างก็เริ่มหมั่นไส้ บางอย่างก็ชอบ บางอย่างก็ไม่ชอบละ
ช่วงนี้เขาภูมิใจกับร่างใหม่ของเขายังไงบ้าง
โอ้ภูมิใจมาก พี่เคยเห็นคลิปที่แบบว่าคนออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอสะกิดเพื่อนป่ะแล้วก็
หรอ
อย่างเงี้ย
ทุกวันหรือปะ
จะเบ่งแล้วก็ให้บีบ แล้วก็แข็ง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 แรงมากแล้วก็ต้องโอ้โหว้าวอย่างเงี้ย
แต่โบก็ผอมลงเยอะเลยตั้งแต่กลับมาจากอังกฤษ
แล้วออกกำลังกายไม่ตาม
ไม่ออกกำลังกายเลย แต่ว่าเราก็มีตัวช่วยดีๆของเรา
จะมีผลิตภัณฑ์หรือเปล่าคะ
อุ๊ย ต้องรอดูนะคะ หุ่นดีได้เพราะว่ามีตัวช่วยที่ดี
เอาล่ะพรีเซนเตอร์เขาเข้า
โฆษณาเข้าแล้วเหรอ
แต่ก็ดูแลตัวเองแล้วก็มีคุณพี่เขาช่วยด้วย แล้วก็พี่เล็กก็ช่วยควบคุมอาหารด้วย ก็เคยบอกแล้วว่าขนาดอ้วนยังน่ารักขนาดนั้น แล้วถ้าผอมจะขนาดไหน
ไม่เคยตายไหม